สาวดวงเฮงงวดที่แล้วถูกหวยเด็ดไอ้ไข่เต็มๆงวดนี้นำกลองยาวมาแก้บนพร้อมจุดประทัดอีก หกหมื่น นัดใจดีโชว์เลขเด็ดหางเลขประทัดทั้งสองตัวและสามตัว
อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อทุกๆท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่อัปเดตวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็เช้าวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับหลายๆคนก็กำลังหาเลขเด็ดนะครับเลขดังนะครับเพื่อที่จะนำไปลุ้นหวยในวันพรุ่งนี้หรือวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับอย่างสาวคนนี้นะครับคนดวงเฮงนำกรองยาวมาแก้บนไอ้ไข่สามนครนะครับวัดสว่างอารมณ์หลังจากได้โชคถูกลอตเตอรี่รางวัลนะครับพร้อมใจดีโชว์เลขเด็ดหางประทัดเตรียมนำไปลุ้นโชคงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ด้านผู้สื่อข่าวรายงานว่าวัดสว่างอารมณ์นะครับแคแถวตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมว่านางสาวกัลยาณิตนะครับจำเนียนราชอายุ สามสิบหก ปีนี่แหละนำคณะกลองยาวนะครับบ้านโคกสลุงจังหวัดลพบุรีนะครับมาแห่กลองยาวแก้บนถวายกับไอ้ไข่สามนครพร้อมทั้งนำประทัดมาถวายอีก หกหมื่น นัดพร้อมน้ำแดงอีก สามร้อย ขวดสร้างความคึกคักให้กับสาธุชนที่เดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และนักเสี่ยงโชคที่จะมาขอราบนะครับ ต่างมาลุมนะครับล้อมมุงดูกันอย่างมากมายนะครับขณะที่ขบวนกองยาวนั้นก็ได้ตั้งแถวเริ่มตีฟ้อนรำกันตั้งแต่หน้าประตูทางเข้าวัดแห่รอบวัดก่อนเข้ามาที่วัดและเดินรำวนเวียนกันอยู่ภายในหน้าหุ่นปั้นไอ้ไข่สามนครเก้ารอบจากนั้นก็จุดธูปบอกกล่าวกราบไหว้ขอพรโชคลาภพร้อมนำสิ่งของไปถวายก่อนที่จะนำรับขบวนกองยาวแห่ไปยังที่จุดประทัดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวท่ามกลางบรรดานักเสี่ยงโชคที่จ้องรุมล้อมเพื่อขอดูหางประทัดซึ่งสาวคนนี้ก็ไม่มีการปิดบังใดๆนะครับซึ่งหางเลขประทัดนั้นได้แก่เลข เจ็ดแปด สามศูนย์หก และ แปดหกหก และก็หนึ่งสอง นะครับก่อนที่จะนำมาโชว์ให้กับนักเสี่ยงโชคและคณะกลองยาวได้ดูกันนั้นด้านนางสาวกัญญานิตนะครับเผยว่าที่มาแก้บนในครั้งนี้สืบเนื่องมาจากเมื่อปลายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ในช่วงนั้นธุรกิจที่ทำอยู่รับซื้อมันสำปะหลังราคาตกต่ำมากเกษตรกรแย่มากไม่มีมันสำปะหลังมาส่งต่อต้องหยุดรับซื้อจึงมาบนกับไอ้ไข่สามนครว่าขอให้ธุรกิจดีขึ้นให้รัฐช่วยส่งเสริมรวมไปถึงให้ผลผลิตที่ออกมามีผลผลิตที่ดีในครั้งนี้นะครับที่ขอมานั้นเลยได้จุดประทัดถวายไป หนึ่งพัน นัดพร้อมกับขอโชคลาภไปด้วยโดยบนไว้ว่าจะนำคณะกลองยาวชุดใหญ่มาเล่นและลำถวายให้นะครับทั้งนี้หลังจากจุดประทัดไปเสร็จแล้วก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ตามแผงในวัดได้เลขชุดมาสามใบไม่น่าเชื่อว่าลอตเตอรี่ที่ซื้อไปนั้นถูกรางวัลที่สองเลย รอกระทั่งโควิดรอบที่สองเบาลงนะครับ สาวคนนี้จึงได้มาแก้บนสำหรับเลขหางประทัดในงวดนี้ ก็จะนำไปเสี่ยงโชคเช่นกัน หากถูกรางวัลใหญ่อีกจะนำกรองยาวมาถวาย เพื่อพร้อมรับถวายเงินสมทบทุน ซื้อที่ดินให้วัดในหลวงพ่อแปะด้วยนะครับผม